สวัสดีครับ ผมพี่เลี้ยงเอครับ
สวัสดีค่ะพี่เลี้ยงก้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เลี้ยงแนนค่ะ พบกับพวกเราทั้ง3คนในรายการนักปฏิบัติธรรมเขาคุยกัน สวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หัวข้อรายการวันนี้เรื่องอะไรดีครับ
ค่ะ วันนี้ซีซั่น6 EP 2นะคะ เมาแล้วไปทำบุญ ผลบุญที่ได้เป็นอย่างไรค่ะ
ผมว่าอันนี้ก็น่าสนใจนะ หัวข้อนี้นะครับ เพราะในยุคนี้เป็นไงครับ งานบุญ
เมาเยอะ
งานเมา ใช่ป่ะ
ค่ะ
นอกจากอย่างเช่นงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่แล้วเป็นไงครับ โอ้โห ตั้งแก๊งกันเมาแล้วถูกต้องไหม
ค่ะ
แล้วมีอะไรอีก ง
งานบวช
านบวชก็เมากันบางที โอ้โห ถือขวดเดินรอบโบสถ์เลยก็มี
ค่ะ
ทำไมคนพวกเนี้ยเขาก็ยัง เอ๊ะ ทำไมยังผิดศีลอยู่ ยังเมาอยู่ ถ้าได้บุญหรือได้บาป เดี๋ยวนั่นแหละ เดี๋ยวมารู้กันว่าผลเป็นไงใช่ไหม <coughs> นอกจากงาน มีงานหนึ่ง อันนี้ก็งานบุญเหมือนกัน งานแต่งงาน ไปร่วมแสดงความยินดีกับคู่รัก เป็นไงครับ เมา เมา
ตอน
เจอปาร์ตี้
ใช่ไหม อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานบุญเหมือนกันนะ มีงานอะไรอีกไหมครับที่แบบ
งานศพ
โอ้ งานศพวันนี้ ใช่ไหม
<chuckles>
อุ้ย ถ้าต่างจังหวัดนี่ไม่ได้เมาอย่างเดียวเลยนะ เขา
เล่นไฮโล
อะไร เขาเล่นการพนันกันด้วย
<chuckles> ใช่
โอ้โห อันนี้ขอละไว้ก่อน
อบายมุข
อะไร อันนี้ขอละไว้ก่อน หรือว่าเดี๋ยวอาจจะมาพูดตอนท้ายก็ได้นะครับ ว่าผลที่ได้เป็นไง แต่ว่าเดี๋ยวขอปูมาก่อนนะครับ ว่าว่าสิ่งที่เราเห็นในยุคปัจจุบันของเราเนี่ย ที่คุณทำกันอยู่เนี่ยนะครับ บางท่านก็ทำ บางท่านก็ไม่ได้ทำ ก็โมทนาด้วยนะครับ มันจะส่งผลอะไรในอนาคตของคุณ ตัวอย่างมันมีให้เห็นแล้วนะครับ
ค่ะ
คราวนี้เดี๋ยวผมเกริ่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะให้คุณดูนะครับว่าคนเหล่านี้สภาวะจิตแล้วเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น อันดับแรกนะครับ คนที่เขาจะไปทำทานสมมติถ้าคุณไปงานขึ้นบ้านใหม่เนี่ย เขาก็จะนิมนต์พระมาเป็นงานบุญถูกต้องไหม เขาเรียกว่างานมงคล งานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่เป็นงานมงคล งานศพนี่เป็นงานอวมงคล นะครับก็แต่ว่าก็เป็นทางการทำบุญด้วยเห็นไหมมีการเจริญพุทธมนต์มีการทำทานมีการรักษาศีลมีการสมาทานศีลเกิดขึ้นถือว่า
ค่ะ
เป็นกุศลเหมือนกันนะครับคราวนี้ เวลาที่เราไปงานแบบนี้เป็นไงครับจิต ที่เป็นกุศลควรจะเป็นจิตแบบไหนครับประเภทแบบไหนดี
ผ่องใสร่าเริง
ผ่องใสร่าเริงใช่ไหมเป็นจิตที่ไม่ขุ่นมัวไม่เศร้าหมองใช่ไหมครับ
เป็นสุข
<coughs> นะครับหรืองานบวชแบบนี้ใช่ไหมเราก็ยินดีไปกับเขาด้วยใช่ไหมจิตผ่องใสแบบนี้นะครับ คราวนี้เวลาที่เวลาทำกุศลเนี่ยจิตจะต้องเป็นแบบนี้นะ เพราะว่าจิตเนี่ยมันเป็นตัวนำไปปฏิสนธิหรือนำไปเกิดในระหว่างที่เรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏเหล่านี้นะครับ นะครับแต่ถ้าจิตคุณเป็นกุศลคุณทำบ่อยๆมันเป็นกุศลเป็นไงครับจิตมันก็จะ ภพหน้ามันก็จะเคลื่อนไปสู่เทวโลกบ้างพรหมโลกบ้างแล้วแต่ถูกต้องไหมแต่ถ้าจิตที่มันเป็นอกุศลมันเศร้าหมองหดหู่ท้อถอยโทสะริษยามานะโลภเป็นไงครับก็ลงไปเป็น
ลงข้างล่าง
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 อืมค่ะ
ข้างล่างชั้นหนึ่งใช่ไหม
<laughs>
ไปถึงบ้าน
เดรัจฉานบ้างเปรตบ้าง
ไปเป็นเปรตบ้างไปเป็นสัตว์นรกใช่ไหมเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างใช่ไหมครับ
สัตว์นรกบ้าง
นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันได้ว่าคนเมาที่เขาอยู่ในงาน เหล่านั้นเขาได้บุญหรือได้บาป อันนี้นะครับเดี๋ยวผมตอบตรงๆแล้วกันว่ามันต่างกรรมต่างวาระกันครับ ตอนที่เขายังไม่ได้เริ่มกินเขาก็ไปถวายของไปไหว้พระไปสมาทานศีลตอนนั้นเป็นไงครับจิตเป็นไงครับ
ค่ะ ถ้าจิตผ่องใสก็
จิตผ่องใส
ยังได้บุญอยู่
ถ้าคุณทำจิตให้ผ่องใสคุณก็ได้บุญตรงส่วนนั้นไปเป็นไงครับแต่พอหลังจากจบจาก พระกลับแล้วอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเป็นไงครับ เมาแล้วใช่ป่ะ
ค่ะกินเหล้า
ใช่ไหมอันนี้ขาดสติแล้วใช่ไหมจิตก็ฟุ้งซ่านบ้างเพ้อเจ้อบ้างในอิติวุตกะท่านพูดไว้อยู่อันหนึ่งนะครับท่านบอกว่าการเมาเนี่ย ไม่ใช่แค่สุราอย่างเดียวรวมถึงยาต่างๆด้วย ยาเสพติดต่างๆด้วยนะครับ นะครับคราวนี้ พอทำแล้วเป็นไงครับ จิตมันก็เคลิบเคลิ้มอะไรของมันไปเรื่อยถูกต้องไหมเมาขาดสติ
ไม่มีสติ
ไม่มีสติใช่ไหมเห็นไหมพอไม่มีสติเสร็จเกิดอะไรขึ้นครับ ขับรถรถชนบ้าง เกิดอุบัติเหตุบ้าง เมาเสร็จปุ๊บเคลิบเคลิ้มไปทำอะไรผิดศีลข้ออื่นไปยุ่งกับภรรยาสามีผู้อื่นไปทำบาปเพิ่มอีกถูกต้องไหมเพราะมันขาดสติ
ทำบาปเพิ่ม
เอาง่ายสุดอยู่ในวงเป็นไงครับทะเลาะกันเองก็มีส่อเสียดกันเองก็มีโกหกกันมีใช่ป่ะ
ค่ะ วาจา
<coughs> บางคนเมาเสร็จแล้วเป็นไงครับ หากับแกล้มไปขโมยของเขามา ขโมยเป็ด ขโมยไก่ ขโมยอะไรที่ขโมยได้มาทำเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ใช่ปะ <coughs> เมาเสร็จแล้วเป็นไงครับ ผิดศีลข้อหนึ่งก็ได้ ตีกันเองก็มี
ใช่
ไปตีกับผู้อื่นก็มี
ทำร้ายกัน
ใช่ป่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะมันขาดสติแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้ถ้าในกรณีที่แบบเมาเสร็จแล้วแบบเจียมเจียมไม่ไปสร้างอะไรกับศัตรูอะไรกับใครเลย วิบากอันนี้จะเกิดอะไรขึ้น ไปเสียสละนะทำทานด้วยนะ
ก็
ด้วยทรัพย์ด้วยเงินด้วยของสิ่งของต่างๆ แต่เมา แล้วก็มีอีกประเภทนึงก็คือ
หมอ
เมาทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้ว เมาเสร็จไปใส่บาตรตอนเช้า
ไปทำบุญ
มีไหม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 แชทมีไหมครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยทำแบบนั้น
<chuckles>
แล้วตอนสมัยวัยรุ่นนะ
เออ
แต่ว่า คราวนี้ ประเภทนี้ก็มีถูกต้องไหมหลายๆท่านก็แบบเอ๊ะพูดมาถึงตรงนี้น่าจะงงๆเอ๊ะสับสนไปหมดแล้วเอ๊ะแล้วเราจะเข้าอยู่ในข่ายไหนนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูสักหนึ่งตัวอย่างนะครับว่ามีพี่อยู่คนนึงนะครับเขาก็อยู่ในกลุ่มเหมือนกันนะครับ คือแกสติไม่ค่อยดี สติปัญญาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าไปเกิดอยู่ในตระกูลที่มีฐานะ อันเนี้ยตรงตัวกับที่เกิดมาก่อนหน้านี้เลย
ตรง หัวข้อนี้เลย
ชอบไปทำบุญแต่แบบเมาติดเมา วิบากก็เลยมาส่งผลเป็นแบบนี้
ค่ะ
สติปัญญาไม่ค่อยมี แต่ว่ามีฐานะ เพราะว่า
มีบุญอยู่
บริจาคทรัพย์อยู่ ทำอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
<coughs> แล้วครอบครัวพี่ก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะครอบครัวพี่ก็ชอบทำบุญ แกก็ชอบถ่ายรูปทำบุญของแกมาครอบครัวแกนะครับเป็นประจำเลยแต่ว่าตัวแกเป็นไงครับอายุเยอะแล้วสติไม่ค่อยดี
ค่ะ
แต่ก็ว่าก็ไม่ค่อยได้เจ็บป่วยอะไรมากเท่าไหร่นะครับประเภทแบบนี้คือไปทำทาน แล้วก็เมาไปด้วย นะครับพละกุศลมาส่งผลเป็นครับ ก็จะเป็นแบบนี้รวยด้วยแต่เมาสติปัญญาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ
<coughs> แต่ว่าของพี่เขาอะทำอย่างต่อเนื่อง ทั้งสองอย่างเลยครับเหมือนกับแบบมือข้างถือขวดเหล้าอีกมือข้างถืออะไรนะของใส่บาตร
ทำบุญไปด้วย
ดกไปด้วยทิ้งตักข้าวทิ้งดกอีกทิ้งตักกลับอีกทิ้ง
ค่ะ
<coughs> แล้วแกประเภทแบบเนี้ยคือแกเมาอย่างต่อเนื่องครับ เขาเรียกว่าเมาเป็นนิสัยแต่ว่าไอ้เมาเป็นนิสัยของแกก็ยังทำทานเป็นนิสัยเหมือนเดิมอย่างต่อเนื่องด้วย นะครับอันนี้ของพี่เขานะยกตัวอย่างให้ฟัง อันนี้ประเภทที่แบบเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอีกอันนะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ มีคนบ้าคุณเคยเห็นคนที่สติไม่ดีที่เดินอยู่ตามข้างถนนไหมครับ เขาเรียกโฮมเลสใช่ไหมอันนี้คือบ้า
อ่า
100% เลยนะ เหลือหลุดโลกเลยนะเหนือโลกเลยคนพวกนี้
อ่า
เขาก็ไปเดินอยู่ข้างถนนเขาว่าเริ่มบ้ามาได้สัก 5-6 เดือนแล้ว นะครับแล้วแกก็เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยหาไปค่ำไหนนอนนั่นไปเรื่อยคราวนี้หลังจากแกบ้ามา 5-6 เดือนแล้วนะครับแกก็เดินไปเรื่อย คราวนี้มีเพื่อนของแกครับในสมัยเรียนนะ แกก็อายุประมาณสัก 30-40 ละเพื่อนในสมัยเรียนคนหนึ่งจำหน้าพี่คนนี้ได้ เฮ้ยนี่มันเพื่อนเราตอนสมัยเรียนเนี่ย
ค่ะ
จำได้แต่ว่าคนบ้าคนนั้นจำเพื่อนไม่ได้ แกก็แบบมีความสงสารเพื่อน นะครับอุ้ยไม่อยากให้เพื่อนเป็นแบบนี้เลย ไป <coughs> เที่ยวไล่เที่ยวคือพาเพื่อนไปรักษาที่โรงพยาบาลออกเงินให้ออกทรัพย์ให้ รักษาเพื่อนอยู่อย่างนั้นครับเป็นเดือนเลยครับจนเพื่อนคนนั้นครับหายเป็นปกติ แล้วก็กลับไปอยู่กับครอบครัวไปใช้ชีวิตไปทำงานเหมือนเดิมตามปกติ มีเคสแบบนี้เกิดขึ้นด้วย <coughs> คราวนี้แสดงว่า6เดือนที่เกิดขึ้นที่พี่เขาเป็นคนไร้สติเนี่ยไปทำอะไรมาครับ
เมาเต็มที่เลย
เมามาถูกต้องไหมแต่ว่าอาจจะไม่ได้รวยเมาเสร็จไม่ได้ทำทาน
ต่อเนื่อง มา6เดือน ไม่ทำทุกค่ะ
ไม่ได้ไปทำกุศลเลยเมาอย่างเดียวเลยผมก็ไม่รู้ว่าเหตุเพราะอะไรพี่ก็ถึงเมาอย่างต่อเนื่องมา เพราะนี้ <coughs> แต่ว่าเขามีบุญตรงที่เคยช่วยเหลือผู้อื่น
มีคนมาช่วยเขา
พา ใช่ใช่ไหมก็เลยมีทำให้กุศลเหล่านั้นมาส่งผลให้คนมาช่วยเขา
ค่ะ
ใช่ไหมอาจจะเคยช่วยพ่อแม่ญาติพี่น้องพาไปโรงพยาบาลไปอย่างต่อเนื่องอะไรเงี้ยใช่ไหมจนคนคนนั้นเขาหาย หรืออาจจะเคยสนับสนุนค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลคนอื่นมา
ค่ะ
เป็นไงครับจนสุดท้ายพี่เขาก็รักษาหายป่วยแต่ว่าก่อนที่จะหายเนี่ยแสดงว่าเป็นไงครับแกคงไปเมามาเสร็จแล้วจนแบบเมามา6 เดือนใช่ไหมตอนที่ไปทำเหตุมา
ตอนนี้เลิก
แล้วก็แบบคงจะเห็นอะไรสักอย่างแบบเฮ้ยไม่ไหวละหรือ อาจจะไปเตือนสติคนอื่นที่เขาเมาเป็นไงครับเฮ้ยพอนะเลิกได้แล้ว
อืม
หยุดได้แล้วถูกต้องไหมแล้วเขาคนคนนั้นก็หยุดก็ทำการรักษาก็จนหาย เพราะว่าในปัจจุบันบ้านเราก็มีรักษาคนติดยาก็มี รักษาคนติดสุราเรื้อรังก็มี ใช่ไหมแม้แต่รักษา องค์กรที่รักษาคนติดสูบบุหรี่ก็ยังมีเลย
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็มายกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่าประเภทแบบนี้ก็มี <coughs> แต่ว่าต่างจากพี่คนก่อนหน้านี้ใช่ไหมอันนั้นนะเขาทำทานแล้วเขาเมาด้วยทุกวันนี้เขาก็ยังเมาอยู่
ค่ะ
แต่พี่คนที่สองเนี่ย เมาแค่เป็นชั่วครั้งชั่วคราวเพราะนั้นคุณต้องห่าง สิ่งข้อ5เนี่ยนะครับในอิติวุตกะท่านก็พูดไว้เหมือนกันใช่ไหมว่า ทำให้เป็นบ้าใบ้ได้ ถ้าเมาอย่างต่อเนื่องนะเห็นไหม ตัวอย่างมีแล้วใช่ไหมครับ <coughs> นะครับก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับเพราะนั้นถ้าคุณไม่อยากจะเป็นบ้า ก็อยู่ห่างๆสุราของยาเมาทั้งหลายแหล่นะครับ นะครับแล้วก็พยายามจะไปเสพอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
<coughs> ประเภทแบบเพราะว่าคนที่เขาเป็นบ้าอย่างต่อเนื่องแสดงว่าจิตน้อมไปมีแต่ความเมาอยู่อย่าง
ค่ะ
ตลอดสายเลยถูกต้องไหม มีบางท่านไปเกิดอยู่ในตระกูลสูงๆก็มีแต่เป็นบ้ามีไหม
มีค่ะ
มี บางคนอ่ะอันนี้ก็ถือว่าอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยแต่ว่า สติไม่ดีเมา
สายเมา ค่ะ
สายเมาใช่ไหมบางคนเป็นไงครับเมาแล้วไปเกิดอยู่ในตระกูลต่ำก็มี แสดงว่าเป็นไงครับเมาอย่างเดียวไม่พอ
ขิงด้วย
มานะใส่คนอื่นก็อีก
ใส่คนอื่น
ใช่ไหม
ค่ะ
มีไหมคนแบบนี้บนโลกนี้ทุกวันนี้ก็มี <coughs> นะครับนั่นก็ อ่ะท่านแชทมีไหมครับเคยเจอคนบ้าไหม มีไหมครับพี่เลี้ยงในนี้เคยเจอคนบ้าไหมครับ
เยอะแยะค่ะตามถนนก็มี
ไม่
รอบตัวก็มี
รอบๆข้างมีไหม
มีค่ะแต่ อาจจะแบบไม่ถึงกับบ้าแต่แบบเหมือนกับไม่เต็มอย่างเงี้ยค่ะไม่เต็มร้อยอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับอันนี้ส่วนใหญ่ไปทำเหตุพวกนี้มาเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นเวลา อกุศลส่งผลเป็นไงครับ เขาต้องทำให้มึนเบลอเพราะอะไร จะได้เข้าไม่ถึงของพวกนี้จะได้รู้ว่าพอเราเป็นอย่างเงี้ยแล้วผลมันเป็นแบบนี้นะ มันมึนเบลอสติมันไม่มีมันคิดอะไรมันอ่านช้าไม่หมดใช่ไหมตามไม่ทันคนอื่น นะครับ สติยิ่งฝึกมากยิ่งดี ระดับดีแบบเต็ม 100% บริบูรณ์นะพระอรหันต์ท่านมีกัน
ค่ะ
นะครับ อ่ะผมก็ฝากไว้แล้วกันนะครับว่า <coughs> ถ้าเมาแล้วไปทำบุญเนี่ย ผลที่ได้เป็นไงครับ รวยคุณรวยเป็นไงครับ แต่ไม่มีสติปัญญาที่จะใช้ทรัพย์เหล่านั้น
ไม่มีศักยภาพในการใช้ทรัพย์ที่
น่าเสียดายไหม นะครับเพราะฉะนั้นละการเมาซะแล้วคุณก็จะได้แบบมีสติปัญญาดีๆไปเสพทรัพย์ที่คุณทำมาถูกต้องไหม
ใช่
ให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุด จะให้มันเสียดายไปชาติหนึ่งเลยเนาะ อ่ะท่านอื่นมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ โซดาน้ำแข็งพร้อมโซดาน้ำแข็ง
ก็น่าเสียดาย น่าเสียดายนะคะตอนที่ดีๆก็ทรัพย์ไม่มาส่งผลแต่พอเมา ดันมีทรัพย์เต็ม <laughs> ทำประโยชน์ต่อไม่ได้ด้วยใช่ไหมคะแบบไม่เต็มที่
เพราะนั้นพอสมมุติถ้าวิบากเข้ามาส่งผลเสร็จแล้วชาตินี้เราไม่ได้ทำเพิ่มอย่างเงี้ยสมมตินะรวยก็จริงแต่ไม่ได้ทำเพิ่มอีกก็ล่อยหลอไป
อืม
ในพุทธกาล
แย่ลง
เคยมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นด้วยไหมอย่างที่พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านเคยไปเดินบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านเศรษฐีคนเนี้ยนะครับแล้ว เจ้าของบ้านเศรษฐีคนนี้ก็ตายแกไม่เคยทำบุญในพุทธศาสนานั้นเลยสักครั้งหนึ่ง แกบอกว่าทรัพย์ที่แกได้มาคือแกเป็นมิจฉาทิฏฐิแกบอกว่าทรัพย์ที่แกได้มาเนี่ยได้มาจากพ่อจากแม่จากปู่จากย่า แกบอกว่า นักบวชหัวโล้นพวกนี้ไม่ได้มาทำประโยชน์อะไรให้เราเราจะทำไปทำไม พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เดินผ่านหน้าบ้านแกในกรุงสาวัตถีทุกวันทุกวันทุกวันจนวันหนึ่งเจ้าของบ้านคนนี้ตายไปเรียบร้อยแล้วไปเกิดเป็นเด็กไร้บ้านอยู่แถวๆนั้นไปวิ่งเล่นอยู่แถวนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ชี้ให้ดูว่าเนี่ยเศรษฐีบ้านเนี้ยมาเกิดเป็นเด็กคนเนี้ย ในอดีตแกเคยทำทาน มา จนได้รวยเป็นเศรษฐี <coughs> ชนะใจได้ใช่ไหม นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง นะครับ รวยแล้ว ไม่ยอมทำต่อ
ประมาท
ประมาทสุดท้ายกลับไปเริ่มต้น
ค่ะ
เป็น
วนมาใหม่ค่ะ
ไปวนมาใหม่นะครับ
ค่ะ
อ่ะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับท่านอื่น
ก็ทำบุญด้วยจิตผ่องใสแล้วกันจะได้รับผลบุญเต็มที่ <chuckles>
ใช่ มีสติดีๆใช่ไหม
ค่ะ
มันยังมีอีกหลายด้านศีลห้าเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นของที่ ฟังดูเหมือนง่าย แต่พอคุณลงสนามจริงคุณจะรู้เลยว่า
ค่ะ ค่ะ
มีความละเอียด <chuckles>
ใช่ มันยากมันต้องชนะใจตนเองให้ได้
ใช่
ใช่ไหมชนะใจตนเองให้ได้เสร็จปุ๊บ ไอ้วิบากที่เราไปเคยไปทำไว้มาส่งผลให้เราทุกข์ใจก็ต้องยอมก็ต้องใช่ไหมอดทนยอมไปอีก ไม่ใช่ว่าจะไปงัดสู้กันกับเขา
ใช่
นะครับ ไม่หมูนะผมบอกกันเลย ว่าการรักษาศีลห้าเนี่ยรายละเอียดมันมิติมันเยอะมากเลย
ใช่
อย่างเช่นแค่เมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่สุราอย่างเดียว ทุกอย่างที่มันเป็นของมึนเมา นะครับ
ที่ทำให้สติลดลง
ใช่ทำให้ขาดสติแล้วคุณก็เจริญแต่สิ่งที่แบบ ถีนมิทะง่วงเหงาหาวนอนหดหู่ท้อถอยเคลิบเคลิ้มอยู่อย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ค่ะอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะต่อให้แบบเราเลิกแล้วอย่างเงี้ยแต่วิบากเก่าอ่ะเขาก็ยังให้ผลอยู่ทีนี้พอเราจะทำดีอ่ะมันยากขึ้นด้วย แทนที่ว่า เราทำดีอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันก็จะแบบเป็นไปตามปกติของคนทั่วไปใช่ไหมคะแต่คนที่แบบมีวิบากเก่ามามันก็จะยากขึ้นไปอีกทีนี้พอเวลาทำอะไรมันเข้าถึงได้แบบ ความเป็นเขาเรียกว่าความผ่องใสอย่างเงี้ยค่ะมันก็เข้าถึงยากมันยากเข้าอีกค่ะถ้าหยุดได้ก็ดีค่ะแต่คนที่แบบผิดไปแล้วก็ต้องวนเริ่มใหม่เนี่ย
ใช่ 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 ถ้า
เริ่มใหม่
เลิกได้ก็ดี
เหมือนคนนั่งสมาธิไหมคะเราแบบ
เริ่มใหม่ ด้วย
เบลอๆหรือว่ามึน
อ่ะ คราวนี้
อืม
สิ่งที่ตรงกันข้ามกับ ศีลข้อ5มึนเบอร์คืออะไรครับ ควรเจริญกุศลประเภทไหน
คุณนะคะ
ครับ ควรเจริญกุศลประเภทไหน
ๆมีความแบบ ปิติสุขเนี่ย
อะไรที่ได้สติถูกต้องไหมคุณต้องเจริญสติเจริญฝึกสมาธิไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ก็เป็นการฝึกสมาธิวิธีหนึ่ง
ฝึกสติ
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไหมฝึกสติถูกต้องไหมเดินจงกรมอะไรก็ได้ที่มันมีสติแล้วก็อย่าไปยุ่งกับของพวกนี้ถูกต้องไหม พอเวลาตอนที่คุณมามึนเบอร์เป็นไงครับเขาก็มาขังคุณไว้อยู่ในนั้นนะไม่ให้คุณไปยุ่งของพวกนี้อีกถ้าหากว่า ปล่อยให้คุณไปเหมือนเดิมคุณก็กลับไปวนลูปเดิมอีกเหมือนเดิม นะครับ เพราะนั้นต้องมีสติต้องฝึกสติให้ดี นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะรูปแบบไหนกรรมฐาน40กองคุณไปหาวิธีฝึกเอาสวดมนต์ไหว้พระทุกอย่างทำได้หมด ใช่ไหมแม้แต่การดำรงชีวิต
ให้ความรู้ ให้ความรู้ได้ไหมคะกับคนอื่น
ก็ได้ครับ นะครับหรือ ของที่เป็นธาตุใช่ไหม ธาตุอะไรบ้างที่มันให้สติได้กลับมาบ้าง
อะไรเย็น
ธาตุน้ำใช่ไหมของเย็นๆของพวกนี้ใช่ไหมเคยเห็นไหมครับหมาแมวมันกัดกัน ลากสายยางไปฉีดมันหยุดเลย เหมือนกันแต่คนตีกันลากสายยางไปฉีดโดนนะครับโดนตืบเลย
โดนเขาต่อย
<laughs> ใช่ไหม
<laughs> ใช่ หันมาต่อยเราแทน
นะครับ พวกยาดมยาหม่องของพวกเย็นๆพวกนี้ถ้าคุณทำไม่ได้ก็บริจาคของพวกนี้ไปก่อนอย่างน้อยมีก็ไว้อุ่นใจก็ยังดีถูกต้องไหม มันก็พอดึงสติได้บ้างนะครับ
โอเคค่ะ
ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับว่า ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าอกุศลอย่าไปยุ่งมันเลยเห็นไหมพอลาอย่างที่ผมยกตัวอย่างมาให้เป็นไงครับรวยแต่ สติไม่ดี เสียดายของ ใช่ไหม
ๆค่ะ
แต่ว่าพี่ก็เป็นคนอ่อนน้อมนะ เอาไหม แต่รวยนะเอาไหมแต่สติไม่ดีเอาไหมครับแชท
<chuckles>
อ่ะก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ อ่ะน่าจะสมควรแก่เวลาแล้ว เชิญครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมรายการ นี้หากผิดพลาด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านโค้ช
สัญญาณไม่ค่อยดีครับ
YouTube Member
น่าจะสัญ
วันนี้พวกเราทั้ง3คนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ
ครับ โอเค
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับก็ขออภัยด้วยนะครับสัญญาณไม่ดีเมื่อกี้นี้นะครับ โอเคลาเลยแล้วกันนะครับ